คนเกิดวันศุกร์มีเกณฑ์ถูกหวยอ่ะโอ้ร่วมหุ้นร่วมทุนกับใครค้าขายกับใครระวังถูกโกงพยายามเก็บตังค์มาก่อนนะอย่าใจดีแบบเอาของไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะโดนโกงนะจ๊ะมีเกณฑ์จะเดินทางไปไหว้พระตอนคืน พอบอกว่าถูกหวยปุ๊บคนเกิดวันศุกร์ฟังถึงตรงนี้ปุ๊บปิดคลิปเลยใครเป็นผู้ชายระวังทำผู้หญิงท้องนะเออไหว้ตระกูลยักษ์ดีอีกอันนึงพญายม ไม่รู้ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนต์มายาชาแนลนะคะอาจารย์ชื่ออาจารย์เมษานะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับการอ่านดวงชะตาผู้ที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครึ่งปีหลัง แล้วนะวันศุกร์เอ๋ย สำหรับที่เจ็ด เป็นยังไงบ้างนี่คืออ่านวันศุกร์เป็นวันสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยววันไหนยอดวิวน้อยได้จะงดเว้นการอ่าน อ่ะมาวันศุกร์เป็นยังไงบ้างมีอะไรที่ต้องระวังบ้างนะ
Three days later.
ดวงของคนเกิดวันศุกร์นะเรื่องของการทำงานก่อนเขาบอกว่าการทำงานในเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันจะมีงานอะไรใหม่ๆเข้ามาเยอะเหมือนกันแล้วก็จะมีโชคมีโชคลาภด้วยนะ หวยใต้ดินซื้อได้เออตำรวจจะมาจับอาจารย์นะอาจารย์อ่านตามไพ่ <laughs> เนี่ยเขาบอกว่ามีเกณฑ์มีเกณฑ์ถูกหวยหวยใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยเออก็ไปเสี่ยงได้หรือว่าโชคจากทางไกลอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันไปไหว้พระไปไหว้อะไรอย่างงี้นะก็สามารถซื้อลอตเตอรี่ซื้ออะไรได้นะคนเกิดวันศุกร์มีเกณฑ์ถูกหวยอ่ะโอ้แล้วก็เรื่องของการงานเขาบอกว่าเรื่องของการงานเนี่ยให้ระวังถูกโกงใครที่ทำงานร่วมกับคนอื่นหรือใครที่มีลูกจ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่ว่าให้ไม่ไว้ใจเขานะแต่ก็เผื่อเขาดูอะไรไม่ทั่วถึงไงเราก็ดูให้ดีให้ลูกจ้างไปจ่ายอะไรทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องตรวจสอบหน่อยว่าเอ้ยเขาจ่ายถูกไหมทำถูกไหมทอนเงินครบไหมอะไรอย่างนี้นะเพื่อความสบายใจเออเราก็ไปไปตรวจดูตรงนั้นซะหน่อยแล้วก็ร่วมหุ้นร่วมทุนกับใครค้าขายกับใครระวังถูกโกงพยายามเก็บตังค์มาก่อนนะอย่าใจดีแบบเอาของไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะโดนโกงนะจ๊ะเดือนกรกฎาคมนี้เนาะ คนสมัยเนี้ยมันน่ากลัวนะของกินของอะไรเขาก็ไม่จ่ายตังค์ก็มีถมไปนะมีเกณฑ์จะได้เดินทางแต่ว่าอาจจะถูกเลื่อนเช่นจะไปเดือนกรกฎากลางเดือนอาจจะไปที่สิ้นเดือนแทนอะไรแบบนี้เนาะมีเกณฑ์ถูกเลื่อนเกี่ยวกับการการเดินทางในเรื่องของหน้าที่งานบอกแล้วว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการจะซื้ออะไรจะทำอะไรหรือจะให้ลูกจ้างไปซื้ออะไรก็ตรวจสอบเรื่องเงินให้ดีหรือจะทำธุรกิจอะไรกับใครรับเงินมาก่อนหรือมีสัญญาเท่านั้นนะถึงจะทำได้คนที่เป็นพนักงานประจำเรื่องของงานมันจะไปได้ด้วยดี แต่ว่าระวังต้องจ่ายค่าใต้โต๊ะหรือติดสินบนอะไรไม่รู้เออแต่ก็มันก็กำลังจะมีงานใหญ่ๆเข้ามาใครที่ทำงานแบบรอคอยเรื่องของงานอยู่ว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่เขาจะตอบตกลงเมื่อไหร่ก็ประมาณอาทิตย์ที่สามของเดือนกรกฎาคมจะมีข่าวดีละกันเออมีเกณฑ์ได้ไปไหว้พระตอนกลางคืนไหว้พระอะไรตอนคืนนั่นแหละมีเกณฑ์จะเดินทางไปไหว้พระตอนคืนไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไหว้ที่ไหนก็ลองดูเขาก็มี หลายที่มั้งเนาะที่เขามีพิธีตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยพอเห็นคนเกิดวันศุกร์อะไปไหว้พระตอนกลางคืนแล้วอาจจะสมหวังหรือใครไปขอหวยเหรอตอนคืนตอนนี้ที่กำลังอินเทรนน่าจะเป็นวัดบางกุ้งนะเนี่ยถ้าใครวันศุกร์ไปขอหวยอาจจะสมหวังก็ได้นะเนี่ยขอตอนคืนอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้ชี้ช่องนะเล่าให้ฟังเพราะว่าอาจารย์ก็เห็นผ่านตามาว่าเออเขาไปขอพรกันอะไรอย่างนี้นะก็แล้วก็มีอีกใครที่มีแฟนมีเกณฑ์ที่จะได้แบบไปผูกข้อไม้ข้อมือหรือท้องท้องก็เลยได้พาแฟนไปแบบไปเจอพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรเงี้ยผูกข้อไม้ข้อมือข้อแขนกันเนื่องจากมีมีหลานมีน้อง <laughs> อย่างเงี้ยนะก็แบบอาจจะลัดข้ามขั้นตอนนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเรื่องของการเนี่ยหน้าที่การงานของคนที่เป็นเจ้าของกิจการเหมือนที่บอกว่าทำอะไรก็ให้มีสัญญงสัญญาแล้วกันเนาะเรื่องของการเงินก็รอประมาณตั้งแต่ประมาณอาทิตย์ที่สามเป็นต้นไปงานที่รอคอยเงินที่รอคอยจะเข้าบอกไปแล้วเนาะเกณฑ์เกี่ยวกับโชคลาภต่างๆเนาะแล้วก็ระวังเรื่องของเนี่ยพนักงานมีปัญหาถูกโกงเงินเล็กๆน้อยๆอ่ะดูแล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรแต่ถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศต้องมีสัญญาจ้างต้องมีสัญญากันก่อนถึงจะทำได้เออใครที่คิดจะขายอสังหาก็สามารถขายได้เหมือนกันแต่ว่าราคาอาจจะถูกกดหน่อยแต่ว่ามันก็ถ้ารอได้ก็รอสิ้นเดือนดีกว่าใครที่แบบว่ารีบร้อนเงินแล้วจะรีบขายอย่างเงี้ยราคาก็จะไม่เป็นไปตามที่คิดสักเท่าไหร่นะเนี่ยแต่ว่าเนี่ยเดือนนี้ใครที่ทำงานราชการหรือต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่อะจะให้คุณกับเราหมายความว่าอาจจะต้องมีอะไรจ่ายเขาบ้างแต่ว่าเขาก็จะคืนตอบแทนมาเป็นเรื่องงานใหญ่อย่างเงี้ยขอพรเข้าไว้แล้วก็จะสมหวังแล้วก็เรื่องของสุขภาพระวังปวดคอบ่าไหล่ระวังเป็นโควิดระวังทอนซิลอักเสบระวังเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกปวดฟันอะไรแบบนี้นะคนเกิดวันศุกร์ให้ระวังเรื่องพวกนี้ให้ดีมันจะมีปัญหาเนี่ยคอปวดคอปวดบ่าไปทำอะไรนอนตกหมอนหรือเปล่าอย่างเงี้ยเออแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะหายแหละประมาณกลางๆเดือนแต่ว่าในช่วงนี้ต้องระวังหน่อยแล้วก็เนี่ยระวังถ้าใครเป็นผู้ชายระวังทำผู้หญิงท้องนะเออในเดือนนี้ป้องกันให้ดีถ้ายังไม่อยากมีบุตรหรือถ้าใครอยากมีก็จัดไปเออตามนั้นแล้วก็เรื่องของงานเนี่ยเหมือนเหมือนที่บอกจะมีรายได้หรือมีเงินอะไรพิเศษเข้ามาในช่วงปลายเดือนถูกหวยรวยเบอร์เอองวดนี้ไม่ถูกงวดหน้าถูกอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนนะประมาณนั้นเนาะเนี่ยแล้วก็โชคทางไกลไปวัดก็ซื้อลอตเตอรี่ซื้ออะไรติดตัวไว้ซะหน่อยใครจะไปรู้อาจจะเป็นเศรษฐีในข้ามคืนอย่าลืมอาจารย์นะจ๊ะ อ่ะเหลืออะไรอีกความรักอ่ะเรื่องของความรักบอกแล้วมีเกณฑ์แต่งงานหรือไม่ก็มีเกณฑ์ไปผูกข้อไม้ข้อมือมีเกณฑ์แบบว่าไม่ไม่ได้ตั้งใจจะคบกับคนนี้แต่อยู่ดีๆมันท้องมันอะไรแบบนี้ระวังเรื่องท้องให้ดีนะอาจารย์เห็นอย่างนั้นจริงๆถ้าไม่ไม่คิดจะยังไม่พร้อมที่จะมีลูกอ่ะก็คุมกำเนิดให้ดีไม่งั้นจะมีเด็กผู้ชายมาเกิดเออเกณฑ์เดินทางแล้วก็ระวังเรื่องของเนี่ยปวดหัวหน่อย ไม่สบายปวดหัวเครียดกังวลเรื่องอะไรไม่เป็นเรื่องเออเรื่องเล็กๆน้อยๆก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะเดี๋ยวพอครึ่งครึ่งเดือนหลังของคนเกิดวันศุกร์ก็จะดีขึ้นแล้วก็เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของการงานทุกอย่างก็จะไปได้ด้วยดีใครขอพรก็แนะนำพ่อพระราหูนะขอพรกับพ่อพระราหูคนเกิดวันศุกร์เนี่ยจะได้ผลค่อนข้างมากหรือขอพรเกี่ยวกับตระกูลยักษ์ทั้งหมดเช่นพ่อท้าวเวสสุวรรณพ่อครูพระพิราบพ่อครูพระพิเภกอะไรแบบนี้ก็คือจะได้ผลขอพรเกี่ยวกับตระกูลยักษ์อืมแล้วก็พระราหูจะสมหวังได้ผลอ่ะประมาณนี้มาดูเรื่องของความรักโดยละเอียดให้ไม่ก็ไม่ละเอียดอะนะก็ดูเป็นคนโสดให้ดีนะโดยรวมดีพอบอกถูกหวยก็ดีแล้วแหละ พอบอกว่าถูกหวยปุ๊บคนเกิดวันศุกร์ฟังถึงตรงนี้ปุ๊บปิดคลิปเลยเพราะว่า <laughs> อยากรู้แค่เรื่องนี้คนโสด คนโสดเนี่ยมีเกณฑ์มีคู่บอกแล้วมีเกณฑ์มีคู่มีเกณฑ์พบคู่ชาวต่างชาติพบคู่จากการออนไลน์อะไรอย่างนี้นะอย่าปิดกั้นตัวเองแล้วจะมีคนเข้ามาหา อาจจะได้คู่ที่แบบทำงานไม่อยู่กับที่เช่นเอ่อเป็นคนขับรถเป็นสจ๊วตเป็นแอร์โฮสเตสเป็นอะไรแบบนี้นะอาจจะต้องแบบว่านานๆเจอกันทีอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคู่ที่เหมาะกับเราหรือว่าไม่ได้อยู่ที่เดียวกันนะเออเขาทำงานจังหวัดนึงเราอยู่จังหวัดนึงเขาอยู่อีกประเทศนึงเราอยู่ประเทศนึงเขาอยู่อีกโลกนึงเราอยู่อีกโลกนึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะคนมีคู่คนมีคู่เนี่ยพากันใช้เงินนะวันศุกร์อ่ะเออคนนึงคนนึงก็ใช้จ่ายคนนึงก็ไม่ห้ามอะไรอย่างเงี้ยเออรักรักแฟนเนี่ยจะพากันแบบว่าพากันไปกินพากันไปเที่ยวพากันไปใช้เงินอะไรอย่างงี้นะถามว่าดีไหมก็ดีมันก็เหมือนแบบกลับมารักกันหลังจากที่เคยทะเลาะกันหยุมหัวกันมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็กลายเป็นว่าระวังเรื่องเงินหน่อยละกันเนาะคนเกิดวันศุกร์จะมีเกณฑ์เงินรั่วกับคู่รักคนรักสามเศร้าไม่มีอะไรดีเลยเออก็คือยังอยู่ต่อไปได้ยังไม่มีเกณฑ์ได้เลิกกันแต่ว่ามันจะเศร้าหน่อยละกันเนาะเวลาที่เขาไม่มีเวลาให้หรือว่าบางทีที่เขาแบบเอ่ออยู่กับครอบครัวเขาอะไรแบบนี้คนเกิดรักสามเศร้าเนี่ยอาจารย์ดูให้ทุกวันนะแต่ว่าเหมือนที่บอกมันไม่ได้มันไม่มีมันมันมันไม่มีวันไหนที่มันจะดีไปซะทั้งหมดอะบอกแล้วว่าสุดท้ายมันต้องมีคนหนึ่งที่เกิดทุกข์ก็แล้วกันเนี่ยถ้าเอาตัวเองออกมาได้ออกมาเหอะร้อยเขาเลิกกันจริงๆซะก่อนเนี่ยของคนเกิดวันศุกร์ก็อยู่ได้แต่ต้องไม่คาดหวังอะไรนึกออกปะอยู่แบบอยู่แบบเงียบๆอะจะดีกว่าเพราะว่าเนี่ยมีเกณฑ์อีกฝั่งจับได้นะแล้วก็จะเขาอาจจะมาบอกเลิกเราก็ได้เมียจับได้อะไรเงี้ยอ่ะมาดูวันศุกร์ไหว้อะไรดีบอกไปแล้วเนาะไหว้ตระกูลยักษ์ดีองค์เกี่ยวกับตระกูลยักษ์ทั้งหมดอ่ะขอพรได้ขอโชคลาภได้ท่านให้เดือนนี้ใครมีกุมารดูแลกุมารตัวเองให้ดี เนี่ยเขามาบอกว่าถ้าให้ให้เขาอ่ะให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าให้ขนมบนบานขออะไรกับเขาเขาจะให้หรือใครอยากจะไปไหว้ตาไข่ก็ได้หรือกุมารทั้งหมดอะไรเงี้ยก็ไหว้ได้ขอโชคขอลาภได้แล้วก็สร้างวัดวัดไหนที่มีการก่อสร้างกำแพงวัดหลังคาอะไรแบบเนี้ยคือที่เป็นการปลูกสร้างทั้งหมดอ่ะก็จะส่งผลให้คนเกิดวันศุกร์อ่ะ ดวงกลับร้ายกลายไปเป็นดีมากๆเลย สร้างถาวรวัตถุไว้ในโลกนี้ให้คนกราบไหว้หรือว่าสร้างเอาไว้ให้แบบลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยเนาะนั่นแหละจะดีอีกอันนึงพญายม ไม่รู้ที่ไหนนะเออลองไปขอพรดูแต่อาจารย์ว่าเป็นตระกูลยักษ์นั่นแหละแล้วก็ท่านพญายมอ๋อมีที่หนึ่งเพิ่งอาจารย์เพิ่งไปมาวัดผาซ่อนแก้วองค์ท่านจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับพระพุทธเจ้าห้าพระองค์อ่ะองค์สีขาวเออแล้วก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าท่านคือพญายมก็สั่งสงสัยอยู่ว่าเป็นพญายมหรือเป็นพระอินทร์หรือเป็นอะไรเพราะว่าเขาก็ไม่มีป้ายบอกเนาะแล้วร่างท่านเป็นสีขาวเนี่ยไปไหว้ได้เหมือนกันเออเนี่ยแล้วก็ชื่อเสียงจะโด่งดังเอ๊ะทำไมอาจารย์เจอแต่สร้างระฆังเนี่ย มาหลายวันแล้วนะเนี่ยถ้าใครสนใจสร้างระฆังติดต่อได้นะอาจารย์จะทำบุญกับวัดดาราภิมุขหรือจะติดต่อตรงไปที่วัดเลยก็ได้เขากำลังสร้างระฆังอยู่แต่ว่ามันจะต้องภายในกรกฎาคมสิบหกกรกฎาคมนี้นะเขาจะหล่อระฆังกันแล้วเนี่ยจะช่วยเรื่องของชื่อเสียงโด่งดังต่อเงินต่อทองให้นะเนี่ยคนเกิดวันศุกร์ก็ถือว่าโอเคไม่ไม่ใช่ไม่ดีเนาะแต่ก็เอ่อมีอีกเรื่องที่จะเตือนระวังพวกมิจฉาชีพนะ call center แก๊งออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยมันมันมีจะเสียเงินเล็กๆน้อยๆกับเรื่องพวกนั้นด้วยนะอ่ะก็ประมาณนี้คนเกิดวันศุกร์ก็ไม่ได้แย่อะไรอ่ะแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนสิงหาคมนะคะขอพระแม่อุมาเทวีอวยพรทุกท่านสวัสดีค่ะ